เมื่อเราได้จุดเทียนใจไฟนิรันดรนันทชัยบูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อจากนี้ไปให้ลูกทุกคนนั่งหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะหลับตาเบาเบาพอสบายสบาย หลับตาเบาๆผ่อสบายๆผ่อนคลายทุกส่วนร่างกายของเรานะจ๊ะทั้งเนื้อทั้งตัวให้รู้สึกสบายขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดีนะจ๊ะหลับ ถ้านั่งให้ถูกส่วนให้ผ่อนคลายทั้งร่างกายและจิตใจเลือดลมในตัวจะได้เดินได้สะดวกจะได้ไม่ปวดไม่เมื่อยกันนะจ๊ะต้องสบายต้องผ่อนคลาย ต้องใจใสใสใจ,ใจเย็นเย็นให้ทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องคนสัตว์สิ่งของให้ปลดให้ปล่อยให้วางให้คลายความบุกพัน ทำใจให้เก่งเกลี้ยงไอใสใสแล้วก็รวมใจกลับเข้าไปสู่ภายในไปหยุดนิ่งนิ่งนุ่มนมที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรานะในระดับที่เนือจากสะดือขึ้นมา สองนิ้วมือนะจ๊ะให้ใจไปหยุดนิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆทำใจใสๆใจเย็นเย็นปรรษานี้เป็นบรรษาแห่งการเข้าถึงธรรมตัวเรา เราจะต้องหาที่พึ่งให้กับตัวเราให้ได้ในช่วงที่ร่างกายของเรายังแข็งแรงอยู่นี่เป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับชีวิตของเราทีเดียวที่เราจะต้องหาที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริงให้กับตัวของเราให้ได้เพราะว่า ความตายไม่มีนิมิตหมายเมื่อถึงช่วงเวลานั้นเราต้องเป็นที่พึ่งให้กรบตวงเราเองเท่านั้นคนอื่นเขาได้แต่เอาใจช่วยเราหลักรับปราถนาดีต่เราแต่เขาก็ช่วยเราได้ในระดับหนึ่งเท่านั้น เราต่างหากที่จะต้องพึ่งตัวของเราเองให้ได้ในช่วงของศึกชิงพบนี่เป็นเรื่องสำคัญทีเดียวที่ทุกคนจะต้องเจอไม่วันใดวันหนึ่งเพราะฉะนั้นในบรรษานี้เนี่ยฤดูกาลกำลังเหมาะสมไม่ร้อนไม่หนาวไม่อ้าวเกินไป ร่างกายเราก็ยังพอมีเลี้ยวมีแรงเพราะฉะนั้นก็ต้องรีบชิงช่วงเวลาทีนี้แสวงหาที่พึ่งที่แท้จริงซึ่งอยู่ภายในตัวของเราให้ได้ก่อนที่มัจจุมารจะช่วงชิงเราจากโลกนี้ไป อีกประการหนึ่งการเข้าถึงที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริงสึ่งอยู่ในตัวของเราี้นนี้ยังทำให้เราเนี่ยมีสุขในปัจจุบันดับทุกข์ได้จะมีปีติสุขหล่อเลี้ยงใจในทุกสถานที่และทุกสถานการณ์ ไม่ว่าสิ่งแวดล้อมจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรก็ตามแต่เราก็จะมีแต่ความปีติสุขหลอเลี้ยงใจของเราที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริงที่อยู่ภายในตัวของเรานั้นก็คือพระรัตนาไตรคือรัตนะทั้งสามมีพุทธรัตนะธรรมรัตนะแล้วก็สังฆรัตนะ พุทธรัตนะก็ได้แก่พระธรรมกายแก้วใสรัตนะแปลว่าแก้วเป็นแก้วใสเป็นกายของผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้วแล้วกอไปด้วยลักษณะมหาบุรุษครบท้วนทุกประการเกตดดอกบัวตูมใส กินความใสใดๆในโลกอย่างน้อยก็ใสเหมือนน้ำใสๆหรือกระจกคันช่องที่ส่องเอาหน้าใสๆหรือเหมือนเพชรใสๆอย่างน้อยก็อย่างนี้แต่ความเป็นจริงแล้วท่านใสเกินความใสใดๆในโลก ยืนในอริยบทของสมาธิสงบนิ่งอยู่ในกลางกายของเราหน้าตักเท่ากับความสูงของ่ันเป็นกายของผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้วพระพุทธรัตนานี้ประกอบไปได้วยธรรมล้วนๆก่อนกายนี้เนี่ยจึงเรียกว่าธรรมกาย ท่านวิธรรมจากขุคือมีการเห็นในรอบตัวทุกทิศทุกทางในเวลาเดียวกันเห็นนังอดีตปัจจุบันและก็อนาคตมียานรัศนะเป็นเครื่องรู้เห็นหนึงไหนก็รู้แจ้งถึงนั่นธรรมรัตนะนั้นอยู่ในกลางกายของท่าน มีลักษณะเป็นดวงกลม,กลมเหมือนดวงแก้วแต่สิ่งที่อยู่ภายในคือข้อมูลหรือความรู้เรื่องราวความเป็นจริงพพรและสรรพสัตว์และสรรพสิ่งทั้งหลายความเป็นจริงที่แท้จริงหรือสัจธรรมทั้งปวงอยู่ในกลางธรรมรรตนะและในกลางธรรมรรตนาก็จะมีสังฆร,ร,รัตนะหรือธรรมกายละเอียด เป็นองค์พระธรรมกายละเอียดรักษาธรรมรัตนะเอาไว้สามอย่างนี้อยู่ด้วยกันแต่เรียกกันคนละชื่อเพราะภารกิจเก่งคนละอย่างนี่คือสาระที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริงของเราและของสรรพสัตว์ทั้งหลาย สิงจะติดจะติศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดหันหน้าออกไปทางเดีวกับตัวของเรามีมาดั้งเดิมยาวนานอยู่ในตัวของเรานี่แหละและของทุกๆคนในโลกพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านบรรลุก่อนเข้าถึงก่อนและก็ได้นำมาถ่ายทอดมาสั่งสอน ให้ไดบันรลุตามให้ผู้มีบุญทั้งหลายได้บันรลุตามจึงได้เชื่อว่าเป็นพระบระมศาสดาสมมาสม,มุทธเจา้าการเข้าถึงสรณะที่พึ่งที่ล,ลึกที่แท้จริงนี้มีวิธีเดียวเท่านั้นแต่เป็นวิธีง่ายๆไม่ยุ่งยาก ต้องง่ายต้งสบายต้องผ่อนคลายต้องใจเย็นๆย็นคือจะต้องนำใจเนี่ยมาหยุดนิ่งอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้เด้อให้ใจมาหยุดนิ่งนิ่งนุ่มนุ่มอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้ให้ได้ตลอดเวลา ปกติใจจะถูกนิวรณ์ทั้งห้าเนี่ยบดบังเอาไว้เนี่ยทำให้ใจของเราไม่หยุดไม่นิ่งไม่มีความสว่างภายในจึงไม่เห็นสรณะที่แท้จริงแลว้วพยมมาก็เอาเอาวิชาความไม่รู้ธาตที่เป็นบาปศักิสินี้ตรึงไปติดในสิ่งที่ไม่ใจสรณะ ซึ่งอยู่ภายนอกในยามที่มนุษย์มีความทุกข์ก็ต้องการที่พึ่งแต่เนื่องจากไม่รู้จักที่พึ่งที่แท้จริงซึ่งอยู่ภายในตัวเพราะพยายามมาบดบังเอาไว้โดย,ดยออนิวรังง้าแล้วกระตรึงให้ค่อยเขว์เข้าใจวาตี่พึ่งที่ล,ลึกที่แท้จริงอยู่ภายนอกเช่นอยู่ตามต้นไม้มึง เพราะนั้นใครมีทุกข์ก็ไปจุดทูปขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สิงสถิตอยู่ที่ต้นไม้ช่วยที่พึ่งนี้ต้นไม้มึงที่ภูเขามึงอารามศักดิ์สิทธิ์สารอะไรต่างๆแล้วนั้นเป็นต้นซึ่งไม่ใหญ่ที่พึ่งที่แท้จริงเพราะฉะนั้นจึงดับทุกข์ไม่ได้ ตอนที่พึ่งติดแท้จริงอยู่ในศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดดังกล่าวแล้วเนีย่ยเพราะฉะนั้นจะต้องเอาใจกลับเข้ามาสู่ภายในยให้หยุดนิ่งนิ่งนุ่มนุ่มให้ได้ตลอดเวลาทั้งหลับตาลืมตาให้ได้ทุกกริยาบททั้งนั่งนอนยืนเดินเป็นต้นนิ่งอย่างเดียวไม่ต้องทำอะไร ทินนอกเหนือจากนี้เน่ะพอถูกส่วนเวลาทำถูกวิธีนะจ๊ะใจก็จะถูกปรุงให้ถูกส่วนก็จะตกศูนเข้าไปสู่ภายในเหมือนตกจากที่สูงเหมือนตกลุมอากาศบ้างเหมือนเรานั่งเราจเร็วลงอย่างสะพานมาก คือมันหล่นวูบลงไปแล้วก็จะมีธรรมดวงแรกปรากฏเกิดขึ้นลอยขึ้นมาเป็นดวงใสๆสะะเรียกว่าดวงปฐมมมักและดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานเป็นปากประตูของพระนิพพานเป็นต้นทางสายกลาง ในเส้นทางที่จะดำเนินไปสู่ความเป็นพระอริยเจ้าหรือห่างกายจากกาึกิเลสท,ทั้งหลายห่างกายจากความทุกข์ทรม,มานของชีวิตและก็เป็นเส้นทางที่พระอริยเจ้าท่านใช้เดินทางภายในภไยสู่อายตนะนิพพานเป็นเส้นทางสายกลาง เป็นแนวดิ่งลงไปจากกลางกายกลางดวงธรรมดวงแรกดวงเล็กๆใสๆจะมีจุดสว่างอยู่ในกลางดวงนั้นตงรงกลางจุดสว่างนั่นแหละเป็นทางสายกลางที่ดิ่งลงไป สู่ปลายทางคืออายตนานิพพานโดวยวิธีการหยุดใจนิ่งอย่างเดียวอย่างสบายบายไปที่กลางดวงธรรมดวงนั้นธรรมดวงนั้นมาพร้อมกับความสุขความบริสุทธิ์ความใสความสว่างปรากฏเกิดขึ้น ทางชัดใสสว่างสุขความสุขความบริสุทธิ์จะมาพร้อมๆกันเมื่อใจเ,เราหยุดนิ่งได้ถูกส่วนแลว้วพอเรานิ่งถูกส่วนใจก็จะเคลื่อนเข้าไปสู่ภายในเป็นแนวดิ่งเลื่อยไปเลยผ่านทุกสิ่งที่ผุดพามาัในกลางนั้นจนกระทั่งเข้าถึงกายธรรม เขาถึงพระธรรมกายใสบริสุทธิ์ภายในเนะี่ยใสเกินความใสใดๆในโลกสว่างเกินความส,ส,ว,าส,ว,าสว่างใดๆทั้งสิ้นคือยิ่งกว่าดวงอาทิตย์ยามเที่ยงวันแต่ว่าใสยเย็นสบาย ใจเบิกบานแจ่มชื่นสะอาดบริสุทธิ์ลิ่งกลี่ยงแล้วก็สวยงามมากงามกว่ามนุษย์งามกว่าเทวดางามกว่าพรหมและหรืออารูปพรหมทั้งหลายใสยบริสุทธิ์เป็นลักษณะกายสากล จะเหมือนกันทุกคนในโลกไม่ว่าภายนอกจะมีความแตกต่างของเชื้อชาติศาส,สนาหรือเผ่าพันธุ์ใดๆก็ตามแต่พระธรรมกายนี้เนี่ยจะเหมือนกันหมดเลยเหมือนพิมพ์เดียวกันเลยบล็อกเดียวกันนะจะใสบริสุทธิ์นี่แหละคือ ตัวตนแท้จริงที่พ้นจากสภาวะความไม่เที่ยงความเปลี่ยนแปลงความทุกข์อะไรต่างๆเหล่านั้นไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาะนะคือหลุดพ้นจากสภาวะทั้งสามสภาวะกายที่เปลี่ยนแปลงได้อย่างเช่นกายมนุษย์หยาบ มีแก่มีเจ็บมีตายกลายเปลี่ยนแปลงตั้งแต่เกิดเลยมาจนกระทั่งเป็นเด็กเป็นวัยรุ่นเป็นหนุ่มเป็นสาววัยกลางคนกระทั่งถึงวัยชราภาพเปลี่ยนแปลงตลอดการเปลี่ยนแปลงนี่แหละทำให้เกิดความทุกข์ทรมาน์ชีวิตเพราะว่าไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริง แต่พระธรรมกายไม่ใช่เช่นนั้นจะคงที่คือสวยเงามใสบริสุทธิ์ยิ่งผ่านกายเวลายิ่งสุขใสเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆสุขใสมีความสว่างและความทุกข์ไม่มีในพระธรรมกายมีแต่สุขล้นๆ ความทุกข์จะมีในกายอื่นที่ชัดเจนคือกายมนุษย์อย่าของเราทั้งทุกขส่วนตัวทุกประจําและทุกข์ที่จรเมรซัลพัณ์หมดเลยแต่กาทําพ้นจากสภาวะอย่างนีนะไม่มีความทุกข์มีแต่ความสุขเพราะฉะนั้นเนี่ยจึงเป็นที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริงของเรา ในยามีทุกข์พอเราทำใจนิ่งเก่าถึงกายทำทุกข์นั้นก็ดับไปแปลเปลี่ยนเป็นความสุขสดชื่นเบิกบานสบายกายสบายใจแช่อิ่มอยู่ภายในและก็เป็นที่ระลึกคือเป็นกายที่กวรระลึกนึกถึงให้ได้ตลอดเวลา พอไประล,ลึกถึงสิ่งอื่นเช่นคนจัดสิ่งของทรัพย์สินเงินทองหลาบยศเฉินเริญอะไรอย่างนั้นนึกไปแล้วก็มีแต่ความเพลินกับความเรียและก็ความทุกข์ทรมารองชีวิตเพราะสิ่งที่นึกนั้นมันยังเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาเพราะอยู่ในสภาวะที่เปลี่ยนแปลงมันไม่คงที่ ไปนึกถึงสิ่งที่เปลี่ยนแปลงได้เนี่ยเรามีทุกข์อยู่อย่างนั้นใจมันก็จะเป็นทุกข์จึงไม่ใช่สิ่งที่ควรระลึกนึกถึงเราเป็นชาวพุทธต้องรู้ว่าควรจะนึกถึงอะไรสิ่งที่ควรนึกถึงคือพรัรตนาไตรัยที่อยู่ในตัวนี่แหละดังกล่าวเนี่ยคือนำใจมาหยุดนิ่งเฉยๆอยู่ในคลางกายท่านก็เป็นสุขแล้ว ถ้เห็นท่านทั้งวันทั้งคืนก็เป็นสุขทั้งวันทั้งคืนจะเห็นท่านทั้งนั่งนอนยืนเดินก็เป็นสุขทั้งนั่งนอนยืนเดินอยู่ในบ้านก็เป็นสุขนอกบ้านก็เป็นสุขอยู่ในทุกคนทุกแห่งก็เป็นสุขเพราะเราอยู่ในแหล่งกำเนิดของความสุขซึ่งมีเฉพาะอยู่ในกายธรรมเท่านั้น เพราะฉะนั้นภาษานี้จึงเป็นรรษาที่สำคัญอย่างยิ่งเนี่ยที่ลูกทุกคนจะต้องหาที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริงภายในดังกล่าวนี้แม้วันสุดท้ายของชีวิตในช่วงศึกชิงพบชิงปรโลกมันเราฝึกจนคุ้นเคยและชินในที่สุด พอถึงวันนั้นยใจก็จะแช่อิ่มอยู่ในกลางองค์พระธรรมกายใจจะมีแต่ความสุขแม้ว่ากายจะถูกโรคไปแค่เจ็บเบียดเบียนก็ตามแต่ข้างในจะเป็นสุขเป็นหนึ่งเดียวกับพระธรรมกายภายในแล้วเราเลือกเกิดได้ จะไปเกิดบนสวรรค์ชั้นไหนก็ไปได้เพราะกำลังบุญกำลังบาร,รมีกำลังความบริสุทธิ์ของพระธรรมกายนั่นะสามารถส่งออกไปถึงนอกภพได้เพราะนันการที่เลือกเกิดอยู่ในภพไม่ว่าสวรรค์ชั้นไหนเราจะเป็นพรหมหรือพรมหรือตรงไหนก็ได้ทั้งสิ้นแม้แต่ประโสดาบันอย่าง พระเจ้าพิมพิสารเนี่ยท่านจะไปอยู่พบภูมิไหนก็ได้แต่ท่านเลือกไปอยู่สวรรค์ชั้น,นจาตุมหาราชิกาเพราะคุ้นเคยก็ไปอยู่ได้การเข้าถึงกายธรรมนี่จึงเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งสำหรับชีวิตของเราทีเดียวทั้งยังมีชีวิตอยู่ ทั้งก่อนใกล้จะตายและหลังจากตายแล้วเป็นที่พึ่งตลอดเวลาเลยเพราะฉะนั้นจึงเป็นสิ่งที่ควรค่าต่อการระลึกถึงและการประกอบความเพียรให้กลั่นกล้าอย่างถูกหลักวิชาเพื่อให้เขาถึงให้ได้เพราะมีอยู่แล้วในตัวของเรา เพราะฉะนั้นเวลาที่เหลืออยู่นี้เนี่ยไอ้ลูกทุกคนหยุดใจให้นิ่งนิ่งนุ่มนุ่มเบาเบาสบายสบายให้ใจใสใสให้ใจเย็นเย็นใจก็เราก็จะได้สะอาดบร,ริสุทธิ์เหมาะสมที่จะเป็นภาชนะรองรับบุญใหญ่ที่จะเกิดขึ้น จากการสร้างมหาธาเรมีก็ดีจากการน้อมนำเทียนใจไฟนิรัน,น,น,นดร์นาชใยไปถวายเป็นพุทธบูชาก็ดีเหรือจากการสแสวงหาที่พึ่งที่ระลึกไอ้กับตัวเราเองก็ดีเราก็สามารถที่จะทำได้ทุกสิ่งทุกอย่างอย่างง่ายๆเพราะฉะนั้นช่วงเวลาที่เหลืออยู่นี้ให้ต่างคน นั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ